ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ หยุดได้หยุด ห้ามอธิษฐานแบบนี้เด็ดขาด จะพาชีวิตพัง ห้าคำอธิษฐานต้องห้าม ที่ต้องคิดให้ดีก่อนเอ่ยปาก เพราะมันอาจจะทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าแทบไม่มีใครไม่อธิษฐานจิตหลังจากทำบุญเสร็จ การอธิษฐานไม่ใช่เรื่องผิดบาปหรือขัดกับหลักศาสนาแต่ประการใด ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ต่างก็ทำบุญแล้วอธิษฐานทั้งสิ้น มีคำกล่าวอยู่ในหนังสือหลุมพรางของชาวพุทธ ว่ามีคำอธิษฐานบางอย่าง เป็นคำอธิษฐานต้องห้ามที่ไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของคุณได้อย่างคาดไม่ถึงค่ะ มาติดตามรับฟังว่า ห้าคำอธิษฐานต้องห้ามที่ต้องคิดให้ดีก่อนเอ่ยปากมีอะไรบ้าง หนึ่ง ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีรักที่สมหวัง มีความสุขไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก ก็มักอยากจะให้เขาอยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าจะภพใดชาติใด จึงอธิษฐานจิตขอให้เกิดมาเป็นคู่กันทุกภพทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้มีโอกาสจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยงามค่ะ เช่น ในชาติต่อไป เรากับเขาอาจจะเกิดมานับถือกันคนละศาสนา และมีศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐานก็จะบีบคั้นให้คนทั้งคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็อาจกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนา มักนำพามาซึ่งความไม่ลงรอยกัน หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้จะทำให้เกิดรักร่วมเพศ ที่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆ และมีความทรมานใจเป็นอย่างยิ่งนั่นเองค่ะ ข้อสอง ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตามากๆ คำอธิษฐานนี้เผินๆเหมือนจะดีนะคะ แต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรามีคนรักคนเมตตา และพยายามที่จะทำความดีกับเราหลายคน จนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้วพังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกันในตอนที่ต่างคนต่างมีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาปและทำลายครอบครัวทั้งสองฝ่าย ข้อสาม อย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักอธิษฐานแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่าเป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลคนคนนั้น แต่ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติค่ะ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้น ก็จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา แล้วจะตามมาจองเวรกัน ไม่รู้จักจบจักสิ้น ทางที่ดี โกรธเกลียดใคร ขอให้แผ่เมตตาให้เขาจะดีกว่าค่ะ ข้อสี่ ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ ท่านผู้ฟังคะ แม้ว่าความสำเร็จและความร่ำรวย จะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย โดยไม่กล่าวครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิด ไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมากมายในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้บาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญแต่เลือกอาชีพผิด และข้อห้า ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธอาฆาต อยากให้ผู้อื่นชิบหายล่มจม ถือเป็นจิตที่อกุศล เราจะได้บาปจากการที่มีความคิดดังกล่าวค่ะ และการอธิษฐานเช่นนี้ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้และพินาศเสียเอง ก่อนอธิษฐานอะไรลงไป ก็ต้องใช้สติพิจารณาให้ดีก่อนเสมอ ลองคิดให้รอบคอบ รอบด้าน ว่าคำอธิษฐานของเราจะย้อนมาทำร้ายตัวเองหรือไม่ และไม่ว่าจะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าลืมตั้งใจลงมือทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การอธิษฐานที่ดีที่สุด ทุกครั้งที่เราทำบุญ ส่วนใหญ่ก็จะมักอธิษฐานกัน เพื่อหวังอยากได้ในสิ่งที่เราพึงปรารถนา การทำบุญแล้วอธิษฐาน จึงเป็นสิ่งที่ชาวพุทธมักทำคู่กันเป็นประจำ มีคำถามว่าการอธิษฐานนั้นจะให้ผลจริงตามแรงอธิษฐานหรือไม่ คำตอบคือได้ผลจริง เพราะคำว่าอธิษฐานแปลว่าการจดจ่อแน่วแน่ของจิต จิตของคนเรามีพลานุภาพมาก เมื่อจิตจดจ่อและตั้งมั่นอยู่ในเรื่องใดนานเข้า จิตจะสามารถน้อมนำสิ่งนั้นมาสู่ตัวเราได้ แต่สิ่งที่น้อมนำมานั้นเป็นวิบากผล ดังนั้นต้องสร้างเหตุก่อนแล้วผลนั้นจะตามมา ก่อนที่จะอธิษฐานจิตจึงต้องมีการทำบุญสร้างเหตุให้ดีเสียก่อน แล้วผลที่ดีก็จะตามมา โดยอาศัยการอธิษฐานจิตเป็นเครื่องเหนี่ยวนำความต้องการของเราค่ะ บางคนชีวิตนี้ต้องเจอกับปัญหาด้านความรัก ต้องทุกข์เพราะรักหรือไม่สมหวังในเรื่องของความรัก จึงทำบุญแล้วอธิษฐานจิต ขอให้ชาติหน้าได้พบคู่ครองที่ดี หรือสมหวังในเรื่องของความรัก บางคนเกิดมาร่างกายไม่สมประกอบ ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำเค็ญ จึงทำบุญแล้วอธิษฐานจิต ขอให้ชาติหน้าได้เกิดมามีร่างกายที่สมประกอบครบ สามสิบสอง บางคนชาตินี้ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง รักษาไม่หาย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย ทำให้รำคาญใจ และไม่มีความสุข จึงทำบุญแล้วอธิษฐาน ขอให้ชาติหน้าเกิดมามีสุขภาพแข็งแรง บางคนเกิดมาชาตินี้มีฐานะยากจน มีชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองอย่างยากลำบาก เมื่อได้มีโอกาสศึกษาพระธรรม จึงเข้าใจเหตุและผลของกรรมและวิบากกรรม จึงทำบุญเพื่อให้ภพชาติต่อไปได้เกิดมารวย มีอันจะกิน ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องความเป็นอยู่อีกต่อไป หรือบางคนเกิดมารูปร่างหน้าตาไม่งาม จึงทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิต ขอให้ชาติหน้าเกิดมามีหน้าตาดี มีเสน่ห์ การอธิษฐานจิตดังกล่าวนี้แทบจะเห็นกันอยู่เสมอๆทุกครั้ง ที่ปุถุชนส่วนใหญ่มักอธิษฐานกัน แต่ขอให้รู้ว่าการอธิษฐานเช่นนี้เรียกว่าการอธิษฐานด้วยตัณหา ไม่ใช่เป็นการอธิษฐานที่ดีที่สุด เพราะคนที่ตั้งจิตอธิษฐานดังกล่าวนี้ เป็นการอธิษฐานที่เจือด้วยกิเลส อยากได้ใคร่มี เพราะเป็นอำนาจของความโลภ เพื่อหวังในลาภยศสรรเสริญ สุข เพื่อสนองอัตตาของกิเลสของตัวเอง จึงไม่เชื่อว่าเป็นการอธิษฐานที่ดีที่สุด เพราะขึ้นชื่อว่ากิเลสย่อมมีความมัวหมองในจิตใจ แต่การอธิษฐานอย่างไรจึงเชื่อว่าเป็นการอธิษฐานที่ดีที่สุด การอธิษฐานที่ดีที่สุดก็คือการอธิษฐานด้วยปัญญา ปัญญาคือการรู้แจ้งแทงตลอดในกลไกของเหตุผลสรรพสิ่งนั้นๆ ผู้ที่เข้าใจชีวิตตามแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์ จะเห็นความจริงของสรรพสิ่งทั้งหลาย ว่าทุกอย่างล้วนเป็นมายา เพราะชีวิตและธรรมชาติทั้งหลายอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คือทุกสิ่งล้วนไม่ยั่งยืน ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ และทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน ดังนั้นการอธิษฐานทำบุญครั้งต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านอธิษฐานด้วยปัญญา วิธีอธิษฐานจิตให้ได้ผล คือการอธิษฐานจิตเพื่อที่จะให้ได้ผลอย่างรวดเร็ว ผู้นั้นต้องอธิษฐานจิตด้วยสมาธิ กล่าวคือในขณะที่จิตเรานิ่ง หากถึงพร้อมด้วยองค์ทั้งสาม คือกายวาจาและใจ รวมกันเป็นหนึ่ง และไม่เกินวิสัยของกรรม สิ่งที่หวังไว้ย่อมเห็นผลในไม่ช้า ดังคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านได้สอนเกี่ยวกับคำอธิษฐานไว้ว่า เป็นธรรมดาที่เวลาเข้าวัดทำบุญ ขอคำอธิษฐานนั้น เราจะขอสิ่งต่างๆ ขอในเรื่องที่เราอยากได้อยากมี เช่น ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีความรักที่ดี ขอให้ได้งานที่ดีๆทำ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ความจริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวยสุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรักและเมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์ก็หมายถึงการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญคือการได้พบแต่ความดีนั้นมีคุณค่าตรงที่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจถูกนำไปเล่นการพนัน นำไปซื้อยาเสพติด สุดท้ายก็พาไปนรก หรือแม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีคนรักคนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนั้นให้รัก หลอกคนนี้ให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และพากันไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบกับความดีได้ ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญา พอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด เมื่อเรามีปัญญา แม้จะเกิดมายากจน ก็จะสามารถใช้ปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็สามารถใช้ปัญญาทำงาน จนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ และที่สำคัญที่สุด เมื่อมีปัญญาก็จะรู้เองว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรที่จะทำ ความดีมีประโยชน์และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใด ก็อธิษฐานไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข ไม่มีความทุกข์ และฝากแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ